วันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวกันที่ไร่องุ่นแกรนมอนเต้ที่เขาใหญ่ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไร่องุ่นขาวเชเนบลองกันนะคะ คือจริงๆเขาเก็บผลผลิตไปหมดแล้วค่ะ นี่คือยังมี <laughs> อีกนิดนึงที่ยังพอเห็นอยู่ ที่นี่ก็ได้รับรางวัลของไวน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าอโศกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของต้นองุ่นขาวนะคะ ซึ่งวันนี้นิกกี้อาจจะได้ชิม Sparkling Wine ที่ผลิตจากต้นองุ่นขาวพวกนี้ค่ะ แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่าต้นพวกนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี อายุเท่านิกกี้เลย มาก่อนเลยนะคะว่าคือการปลูกต้นองุ่นอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะใช้ลำต้นขององุ่นป่า ส่วนตัวที่เขาปลูกจริงๆอะค่ะเขามาทำการปักชำพวกนี้เอาไว้ คือแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะไปผลิต Sparkling Wine ด้วย ก็วันนี้ถือว่าได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ <laughs> รอคอย <laughs> คือการชิมไวน์โอเค เป็นตัวใหม่ new release ออกมาเลย ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้จะเหมาะกับ appetizer เหมาะกับสลัดซุปอาหารทะเลไก่หมูนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกัน หอมมาก ชัดมาก recommended นะคะ เพราะว่าชนะเลิศได้รางวัลจากเวียนนาวันนี้ได้ชิมไวน์ tasting นะคะ สี่แบบ อร่อยมากๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะทานข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่าครัวน้ำพริกถ้วยเก่าค่ะ เป็นร้านอาหารไทยและอาหารอีสานนะคะ ไปดูกันว่ามีอาหารแนะนำอะไรบ้างค่ะ อาหารก็มาถึงแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งมาก็จะมีน้ำพริกถ้วยเก่าค่ะ มีห่อหมกทะเล มีผัดหมี่โคราชนะคะ มีเนื้อผัดพริกไทยดำ แล้วก็แกงเผ็ดเป็ดย่างนั่นเอง เป็นเมนูแนะนำของร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะนั่นคือน้ำผุดธรรมชาติ ในเขตตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในเขตเขาใหญ่นี้เองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้ำค่อนข้างใสนะคะของน้ำผุดค่ะ จะเป็นบริเวณตาน้ำนะคะ ใสมากๆเลย หลายคนก็จะมาปิกนิกกันที่นี่ด้วยนะคะบรรยากาศดีมากๆ อากาศดีมากด้วยค่ะ อากาศเย็นมากๆเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราจะมาทานข้าวเย็นกันที่ร้านหัวปลาหม้อไฟค่ะ ร้านนี้เป็นร้านของ local เลยของคนนครราชสีมานะคะ เปิดมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ ก็วันนี้มีอาหารที่แนะนำนะคะ ก็จะมีตัวเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีต้มยำปลากระพงค่ะ รสชาติจัดจ้านมากเลย แล้วก็จะมีผัดพริกเผาปลาหมึกนะคะ ในโซนผักก็จะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนั่นคือไส้กรอกอีสานของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญขาดไปไม่ได้คือปลาร้าบองค่ะ ของชาวคนโคราชปกติเขาจะนำไปผัดนะคะพอให้มันสุกอันนี้ยังไม่สุกค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือน้ำเก๊กฮวยของทางร้านนั่นเองค่ะ ค่ะเที่ยวโคราชมาทั้งวันแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทั้งทานอาหารได้ได้ไปเยี่ยมชมหลาย ๆ ที่นะคะ ถึงยามเย็นก็แนะนำอยากจะให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนนครราชสีมาเนี่ยได้มาสักการะย่าโมที่นี่ค่ะ ช่วงเย็นถือว่าอากาศดีมาก ๆ ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ